สวัสดีค่ะ วันนี้ไปเดินออกกำลังกายมาประมาณ 3-4 โล เดินออกมาทางนี้ก็เลยอากาศโอเคอยู่ จะครึ้มหน่อย เพราะตอนนี้มันก็กี่โมงเข้าไปแล้ว 4 โมง 3-4 โมง เอ้ย 4 โมง 5 โมง ดูนาฬิกาก่อน อ๋อ อีก 15 นาทีก็จะ 6 โมงแล้ว แต่อากาศก็ยังโอเคอยู่ ให้ดูตรงนี้ ตรงนี้เป็นบ้านไอ้ summer house หรือ colony บ้าน เห็นมีบางหลังที่เขาอยู่ทุกวันนะ แต่หลายหลังก็จะแบบเขาจะมาช่วงเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือว่าช่วงไอ้ semester พักร้อนอย่างเงี้ย อาจจะเป็นเดือน 2 เดือน เดี๋ยวเราจะลองเดินลงไปที่หาดทะเลสาบ อันที่จริงวันนั้นน่ะเดินมาละ เงียบมาก ไม่มีคนเลย แต่วันนี้คิดว่าคงจะมีคน เพราะเมื่อกี้เห็นมีคนเดินขึ้นมาอยู่ ตรงนี้จะเป็นทางผ่านไปนิคร ทางรถไฟนิคร ทางนั้นถ้าเดินตามทางก็ได้อะ ตามทางถนนอะ ลงไปที่หาด ตรงนั้นเขาจะเขียนว่า colony ที่หมายความว่าบ้าน summer house ก็จะเข้า เราจะลัดป่าไปตรงนี้ ดอกไม้ ดอกอะไรไม่รู้เนี่ย กินได้หรือเปล่าไม่รู้นี่ ไอ้นี่ ราสเบอร์รี่ หรือห้าหลอน ยังลูกไม่โต เดี๋ยวเจอฝนอีกสักหน่อยเนี่ย ไม่แน่อาทิตย์ 2 อาทิตย์อาจจะเก็บได้ละ อันนี้คือเขาเกิดเองตามป่า สามารถเก็บได้ อันนี้ต้นแอปเปิลน้อย แต่ยังไม่มีลูก เดินลงเนินตรงนี้ อันนี้ป่าหญ้า เห็นไหม ดอกไม้ แต่หญ้าอย่างเงี้ยมีเห็บนะ เห็บเยอะ อย่าไปผ่าเขา ไอ้พวกดอกไม้ที่เป็นดอกอย่างเงี้ย ถ้าวันไหนฝนตกอะ เห็บนะมันอยู่ข้างล่างอะ มันก็จะขึ้นมาอยู่ตรงยอดดอกหญ้าอย่างเงี้ย มันก็จะจับคนได้